ครับขบวนสอง
มารับขบวนสองหกศูนย์นะครับต้นทาง
ครับน้ำตก
น้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับเจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับเครื่องการลงแล้วครับ
การร้องของ กระบะ
ลงครับสองฝั่งนะครับ รู้จัก จี อี เค นะครับวิ่งมาจากทางสถานีกาญจนบุรีนะครับ
เคครับ
รถก็วิ่งฝ่าไปใหญ่เลยครับ ฝั่งนู้นไฟเขียวนะครับ เอาจังหวะไปนะอันตราย
ก็เรียบร้อยนะครับ
เครื่องการลงเรียบร้อยครับมาครับ
ดูหมายเลขนะครับ
อี เค นะครับ สี่ศูนย์สี่สามนะครับ
ครับสี่ศูนย์สี่สามครับ
ไปครับผ่านรายการอู่ทองครับ จี เค ครับเสียงลั่นเลยครับ ทุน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 ครับไปแล้วครับ
ตามนะครับ
ตามในขบวนเจ็ดสองห้านะครับมาเวลาเกือบแปดโมงนะครับไม่แน่ก็แปดโมงไปแล้วครับ มารับขบวนเจ็ดสองห้านะครับ เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะครับเครื่องการลงแล้วครับ ครับลงแล้วครับสองฝั่งนะครับ ซ่อมนะครับเครื่องแคท สี่หนึ่งสองสี่นะครับ รับผ่านถึงการลงทองครับขบวนเจ็ดสองห้านะครับ รับตามในขบวนสองห้าเจ็ดนะครับมาสิบโมงยี่สิบนาทีนะครับไปครับ มาแล้วนะครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสิบหกนาทีนะครับ นี่ขาลงเสียงดังครับเด้งๆเลย รถจากอาร์สตอมนะครับ วิ่งผ่านเครื่องกั้นอัตโนมัติปากแพรกมาแล้วครับ ครับเครื่องกั้นอู่ทองลงเรียบร้อยครับสี่ขานะครับ รถจากอาร์สตอมนะครับ มาแล้ว ไฟสองดวงนะครับ เครื่องเดิมครับ สี่สี่หนึ่งห้านะครับ รับผ่านทางการอู่ทองครับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ มุมนี้ครับชอบมากครับ มุมไกล ไปรับขบวนสองห้าเจ็ดนะครับเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับสิบโมงสิบเจ็ดนาทีครับ ผ่านทางการถนนอู่ทองไปครับ มารับขบวนเจ็ดสองหกนะครับออกจากสถานีกาญจนบุรีต่อนะครับ สิบโมงยี่สิบห้านาทีนะครับเครื่องการทำงานแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ย เด้งๆเลยครับมาครับ
ต้องการเรียบร้อย
เครื่องการลงเรียบร้อยครับมารับรถจากอันสตอมนะครับ
ครับเป็นรถจากอัลสตอมนะครับเครื่องแคป
รถจากอันสตอมนะครับเปิดไฟมาแล้วครับ
ตอนนี้ครับ มาแล้วนะครับ นี่เป็น สี่หนึ่งสองสี่ครับ
สี่หนึ่งสองสี่นะครับจากอันสตอมเครื่องแท้ โอ้โห รับผ่านทางการอู่ทองครับรถวิ่งผ่านไปได้ครับไปครับ
มาตรงกลางนะบอก
เดี๋ยวขบวนสองห้าแปดนะครับมาเวลาสองโมงสี่สิบนาทีนะครับ มาครับ มาครับขบวน สองห้าแปดนะครับสองโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับเครื่องการลงครับ ครับรถจากอาร์สตอมนะครับ วิ่งออกไปจากทางสถานีกาญจนบุรีนะครับ ครับเครื่องกั้นลงเรียบร้อยครับไปครับ รถจากอัสตอมนะครับ
สองห้าแปดอู่ทองไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
มาแล้วเปิดไฟมาแล้วครับ สองโมงห้าสิบนาทีนะครับ คือการลง เครื่องเดิมนะครับ อัสตอมนะครับ ซี ซี หนึ่งห้า แล้วผ่านถึงกันถนนอู่ทองครับขบวนสองห้าแปดน้ำตกธนบุรีไปแล้วครับสวยงามครับ ต่อตามด้วยขบวนสองห้าเก้านะครับสี่โมงยี่สิบนาทีนะครับไปแล้วครับ ครับมาแล้วครับขบวนสองห้าเก้านะครับสี่โมงยี่สิบห้านาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทาง น้ำตกนะครับ ครับเครื่องการลงแล้วครับ
การลงแล้วครับ
ลงสองฝั่งนะครับ มาครับ ครับ
มันก็ลงหมดแล้วครับ
ครับรถจาก จี อี เค นะครับมาแล้วครับ ไฟโผล่มาแล้วครับ
จี เค สี่ศูนย์สี่สามนะครับ
รถจาก จี เค นะครับ สี่ศูนย์สี่สามนะครับ ไฟสวยงามครับ แล้วผ่านในด้านท้องครับ โอ้ยขานยกขึ้นเรียบร้อยครับสี่ขาครับโอ้ยไปครับ โอ้สองเก้าธนบุรีน้ำตกเข้ารางประธานกาญจนบุรีครับไปแล้วครับ เรียบร้อยครับไปแล้วครับ